โอเคครับ วันนี้เรามารีวิวหูฟังกันอีกครั้งนะครับ หูฟังอันนี้ก็เป็นตัวแบบพื้นๆนะครับ เรื่องที่ผมเลือกเอาตัวนี้มา มันมาพร้อมกับตัว Lenovo ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็ตอนนี้มาได้สัก สี่ห้า วันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวนี้เนี่ย ที่ผมสนใจเพราะว่าอย่างนี้ ผมเห็นแล้วพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมสนใจเพราะว่าหนึ่งครับ ราคามันร้อยหกบาทได้ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรนะ ถ้าคนมีโปรน่าจะถูกกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ ผมเห็นยอดคนสั่งครับ อยู่ประมาณพันสองพันสามผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย ไอหูฟัง เค สามสิบ เนี่ยครับ มันเออทำไมคนสั่งเยอะวะ หรือว่ามันดีจริง มันดีแบบระดับไหนกันนะครับ มันเป็น earbud นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กล่องก็มีดีไซน์ตามแบบเออ ก็โอเคนะข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ เพราะเป็น earbud นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตอนมาเนี่ยพลาสติกหนูจะจำไม่ผิดมีพลาสติกคลุมมาอย่างดีนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ยังไงดีครับ อ่ะ ถ้าตามกล่องเนี่ยนะครับ ระยะระยะที่มันห่างจากมือถือได้ประมาณสิบเมตรนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยไม่เกินครับ อยู่ที่แปดถึงสิบเมตร อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เกินไม่เกิน แล้วก็ อ่า เป็น Android ห้าจุดสาม แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ บอกว่า อ่า มันใช้ได้สามถึงสี่ชั่วโมง ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมไม่ได้ทดลองนะ ว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามันเขียนอยู่ประมาณนี้ผมว่าสักสามชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น นะครับ คร่าวๆอยู่น่าจะไม่เกินนี้ เพราะว่าตัวใหญ่เขียนมาตัวเนี้ยจะตรงนะครับ ระยะการใช้งานของแบตเนี่ยนะครับ ตีไปสักสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่าเป็น Hi-Fi Audio เนี่ยผมฟังแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่ามัน ร้อยกว่าบาทเนี่ย แล้วคนสั่งเป็นพันอันเนี่ยครับ ต้องถามว่า มันมันเออโอเคมันตามนั้นหรือเปล่านะครับ อ่ะตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้นะครับ ตัวเนี้ย เรื่องตัวกล่องมันเป็นพลาสติกใสนะครับ แต่ก็ทำตัวเนี้ย ได้แน่นหนาดีนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าแน่นหนาดีนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้มีสกรีนอะไรทั้งนั้นทั้งแหล่ทั้งเลยนะครับ ก็ เปิดฝากล่องก็ไม่ได้เชื่อมต่ออะไรนะครับ เนี่ยครับ ก็ตรงเนี้ยเห็นตรงกลางใช่ไหมครับ มันจะเป็นไอ้นี่ครับ ตัวเลข อ่า ตัวเลขว่าเราชาร์จกล่องเรามีแบตอยู่เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะชาร์จได้ เต็มเต็มเนี่ยไม่เกินสองครั้งนะครับ น่าจะหมดกล่องนะครับ มันเหมือนจะเก็บไฟได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็หูฟังเนี่ย เอ่อ เนี่ยมันจะมีส่วนแดงๆถ้าชาร์จอยู่นะครับ ก็ตามนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวกล่องก็ ถือว่า ร้อยหกบาทก็ถือว่าโอเค ถือว่าทำได้ดีนะครับกล่องนะครับ ระบบก็มีตรงนี้ให้เราไม่ต้องสงสัยว่ามันเหลือแบตกล่องแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มาดูหูตัวหูฟังนะครับ มันเป็น earbud แบบนี้ครับ ผมไม่รู้จะเห็นกันชัดหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะอ่ะ เนี่ยครับ กลมๆกลมๆมันเป็น earbud แบบปกติเขาจะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมไอตัวไอตัวลำโพงเสียงออกอันนี้มันจะกลมๆแล้วมันก็ออกตรงๆนะครับ มันตรงๆแล้วก็ออกตรงๆครับ ก็เลยเรียกว่าเออ ยังไงดีล่ะถามว่าหลุดไหมไม่หลุดนะ <laughs> เออไม่หลุดตอนใส่จริงไม่หลุดนะครับแล้วก็ตอนทัดอะทัดตรงนี้ ตรงนี้นะครับอ่า เป็นการทัด ก็ วิธีทัดก็หนึ่งครั้งนะครับก็รับสายหยุดเพลง จะซ้ายจะขวาเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ สองครั้งนะครับในข้างซ้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> มันเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าครับข้างขวาย้อนเพลงกลับหลังนะครับสามครั้งในข้าง ซ้ายครับดังเสียงตัวเนี้ยและสามครั้งในข้างขวาเบาเสียง ถ้าไม่ใช่ก็สลับลองดูครับปรับไปเป็นอย่างนี้สองครั้งก็คือเปลี่ยนเพลงครับสามครั้งก็คือดังเสียงเบาเสียงนะครับอ่ะ แล้วก็กดค้างไว้ประมาณวิครึ่งนะครับก็จะกลายเป็นเรียก Siri เรียก Google นะครับ ไม่มีโหมด gaming นะผมบอกก่อนเลยนะครับ แต่ว่าผมไปลองเล่นเกมมาแล้วนะครับ ถามว่าผมไปเล่นเกมแล้วผมเล่นด้วยเกมอะไรทดลองคือ พับจี นะครับ แล้วถามว่า delay ไหมถ้าในความสายตาผมอะ ผมว่า ไม่นะไม่ค่อยไม่ไม่รู้สึกอะเออก็ถือว่าเล่นได้ครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าไม่เอาแชมป์ก็เล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่ารอบที่ผมไปทดลอง พับจี รอบนั้นนะครับคือโดดแบบคนเดียว เก้าสิบเจ็ด คนทั้งหมดนะครับผมได้ผมยิงไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคน แล้วผมได้ที่หนึ่งนะครับรอบนั้น ถามว่าเอาแชมป์ไหมคือผมอาจจะดวงดีเจอคนไม่เก่งนะครับแล้วผมเดินบวกเลยรอบนี้ นะครับไม่เหมือน Lenovo ผมหลบอยู่ดูซ้ายขวานะครับอันนี้ผมเดินบวกแล้วคนมาซ้ายมาขวาได้ยินอยู่นะเออคนมาซ้ายมาขวาถือว่าได้ยินอยู่นะครับตอนเล่นเกมนะครับ ก็ ถือว่า ตอนเล่นเกมเสียงดีเลยนะเพราะว่าเสียงมันดังครับก็ถือว่าโอเคเลยถามผมว่าเล่นเกม ก็ เสียงปืนเสียงอะไรครับเสียงคนรอบข้างเนี่ย ผมถือว่าถึงมันไม่มีโหมด gaming แต่ถือว่าเล่นได้ดีเลย นะครับ ใช้คำว่าดีเลย แล้วกันนะครับ เอ่อ แล้วก็อย่างนี้ เอ่อ ต้องพูดว่าคราวนี้เป็นเรื่องของเสียงแล้วนะเพราะว่าผมพูดไปหมดแล้วนะครับรวมๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เออเรื่องของเสียงตอนใช้โทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะครับผมโทรหาคนที่ผมโทรประจำนะครับแต่ก็ ต้องบอกว่า เขาว่าเออผมใช้เบอร์โทรแล้วไม่ใช่ใช้ไลน์นะครับก็เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าปกติเวลาคุยกันปกติเลยครับต้องต้องคุยงานกันเลยก็ผมจะไม่ได้ใช้หูฟังนะครับเพราะว่าเพื่อให้เขาได้ยินชัดๆนะแต่วันนี้ลองแต่ก็คุยกันรู้เรื่องนะ เอาเป็นว่าผมว่าคำนวณว่ากลางๆไมค์มันอยู่แค่ระดับกลางๆนะครับไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายจนเกินไปนะ เพราะค่ะเพราะว่าเราได้ยินเขาชัด ชัดมากนะครับ เพราะอย่างนี้อธิบายก่อนนะครับว่าถ้าเราฟังเพลงครับเสียงมันดังสุดอ่ะ มันดังมากแล้วมันแตกด้วย มันแหบด้วย นะครับ มันแตกแตกแหบแหบไปอะครับอ่าลำโพงมัน ไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเราลดลงมาถึงครึ่งหนึ่งซึ่งดังนะต้องบอกก่อน ลดมาถึงครึ่งหนึ่งอ่ะแต่มันดัง ระยะครึ่งหนึ่งที่มันดังอะครับ มัน ต้องบอกว่าอ่า มันทำได้ดีนะ เออถ้าไม่เกินครึ่งนะครับ มันดังอยู่นะครึ่งนี่ถือว่าดังเยอะแล้วนะ ปรับลงมาผมตอนทอฟังผมดังแล้วจะสักถ้ามันมีในสิบก็จะฟังทักสามเองก็ดังแล้วนะครับสามสี่เนี่ย ก็ถือว่าเสียง ใช้คำว่ายังไงดีนะ ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดี อะไรเงี้ยครับเอออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเบสมันก็มีอย่างนั้นอย่างนั้นแหละครับอ่าแล้วก็เสียงอื่นมันก็ อย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็จะออก ปลายเสียงมันจะออกไม่ใสด้วยมันจะออกแบบแตกๆบวมๆยังไงสักอย่างนะครับ แล้วก็เสียงมัน อืม เสียงมัน ฟังได้ทุกแนวเพลงแล้วกันแต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะเออแต่มันก็ไม่ได้แย่พอนึกออกไหม ถ้าบอกว่าซื้อมาร้อยนึงก็ เอางี้พอแค่ขัดไปได้ เพราะว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงของนักร้องคนคนนั้นอ่ะคือเป็นเสียงของเขานะแต่มันแค่ไม่ใสไม่ละมุนแค่นั้น นะครับแต่ถามว่าพันกว่าคนซื้อในหลักร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเออก็ถือว่าแค่ขัดเด็ก ใช้อะไรก็ถ้าไม่ซีเรียสมากก็ถือว่าได้นะครับแต่ถ้า บอกว่าอย่างเราเราครับมันอาจจะซีเรียสนิดนึงถ้าฟังจริงๆนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะ สำหรับฟังเพลงโดยทั่วไปเลยนะครับระยะสำหรับอย่างนี้ เราจะไปประมาทไม่ได้ว่าเออเพราะว่าคนกว่าพันกว่าคนเนี่ยอาจจะซื้อด้วยหลายเหตุผลนะครับ แล้วเขาก็อาจจะพอใจด้วยเพราะผมเห็นคอมเมนต์บอกเสียงดีด้วย นะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าหูคนเรามันได้ยินไม่เท่ากัน พันกว่าคนนั้นเขาอาจจะพอใจไปแล้วนะครับแต่ถ้าถามส่วนตัวผม เออ เอาอย่างนี้ตอนไอ้เนี่ยที่ที่เราซื้อไอ้ เรียวฟิตกันนะครับ เราโอ้โหมันได้ลดกันวุ่นวายอ่ะเหลือร้อยกว่าบาทเหมือนกันตัวนั้นก็ดีกว่านะเออแต่ตัวนี้มันก็นะ ดีกว่าเยอะถ้าพูดถึงเสียงเพลงนะระยะเอยอะไรเอยนะครับแต่ตัวนี้ก็ ถือว่า ไม่ได้แย่ นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ผมเพราะว่าหนึ่งระยะการเชื่อมต่อมันสั้นไป ของผมมันควรจะมี สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรในการทำงานของผมนะครับ แล้วก็ เสียง ก็พอใช้ได้เฉยๆถ้าไม่ได้ต้องฟังเพลงให้มันเพลินๆนะครับ ดูอย่างอื่นฟังบอร์ดแคสต์ฟังอะไรนี้ทำได้หมดทำได้หมดนะครับดูรายการดูอะไรดูได้หมด แต่ เออฟังเพลงเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ เก็บโปรเก็บอะไรได้นะก็เก็บนะครับก็อาจจะได้ รุ่นที่ดีกว่านี้และถูกกว่านี้ นะครับก็ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับแต่ถ้าถามผมก็ ร้อยกว่าบาทก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ใช้นะครับก็คงไปวางขายนะครับเพราะว่าถือไม่ได้แย่อยู่แล้วนะเวลาผมขายผมก็ให้เขาฟังก่อนอยู่แล้วนะครับถ้าเขาซื้อก็ตามนั้นนะครับเขาไม่ซื้อเดี๋ยวก็เก็บไปนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็แค่จะมาทดลองทำให้ดูสงสัยว่าไอ้คนพันกว่าคนน่ะ เออซื้อด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็ก็คงประมาณนี้เขาอาจจะเห็นถูกดีนะครับ แล้วพอดีงบเขาน้อยคนพันกว่าคนอาจจะเป็นเด็กหมดก็ได้ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่าเพราะว่าร้อยกว่าบาทเด็กก็ซื้อได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผม